นี่วันนี้เราก็มา ตลาดวัดดอกไม้กันสักหน่อยนะครับ มาทำไรเอ่ย มาดูกันว่าเราจะมาขายของ หรือเปล่านะ เปิดแสงก่อน โทรศัพท์ก็ดีก็เหลือเกิน เดี๋ยวดูแผนไปก่อนนะ
ไหนมามีไปโรงเรียนป่ะ
นี่
ไม่ได้ไป
พี่นาขี้ฝุ่นไอ
ดูครับ
เล่นโอ้โห
อันนี้ร้านอะไรนะ
พี่นาแล้วกลางคืนพี่นาไอ
ลูกชิ้นปลาระเบิด
แล้ว
เศรษฐีเลือดทองนะเนี่ย
อร่อยแซ่บค่ะ
อะไรนะ
อร่อยแซ่บค่ะ
อร่อยแซ่บ <laughs> นี่ดูน้ำจิ้มก่อนดู
ลูกชิ้นนะจ๊ะไม่ใช่แม่ค้าบอกดิอร่อยแซ่บ
ลูกชิ้นนะไม่ใช่แม่ค้านี่ดูน้ำจิ้มก่อน นะครับ นี่เป็นไง
ใช่
ไปอยู่
น้ำจิ้มน้ำมะขามนะจ๊ะโบราณโบราณ
เนาะ พี่นามากิโลเนี่ยวันเนี้ย
ฮะวันนี้เอามา100 โลเลยค่ะ
100 โล
ใช่เปิดงานวันแรกไง
อ๋อ หลังจากที่เราไปเที่ยวมา
ใช่หลังจากปีใหม่ไง จะเอาไปกินนะ
อันนี้ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับผมมีสีแดงสีแดงนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ไส้กรอก
ไส้กรอกแล้วก็
กับลูกชิ้นปลาระเบิด
ลูกชิ้นปลาระเบิดนี่ครับ
เออ
2อย่างนี่เป็นไงล่ะน่ากินน่ารับประทานไหมครับ ก็มีกระด้งใส่ไอ้เสด็จน้ำมันนะข้างล่างจะเป็นน้ำมันลงลน
ใช่
ไปนี่ว่าดูถุงด้วยดูมาตรฐานเปล่า
เออ
แน่เป็นไง เศรษฐีเรือทองลูกชิ้นปลาระเบิดทอดน้ำจิ้มเด็ดนะครับ
เออ
มีแฟรนไชส์ด้วยเหรอ
มีจ้ะ
มีส่ง
จ้า
อ๋อ มีส่งซะด้วยไหม
เออ
นี่น้ำมันใหม่นะเพราะนี่เขาเพิ่งทอดไปนะแต่ว่าเดี๋ยวรอลูกค้าก่อนเพราะตอนนี้ลูกค้ายังไม่มานะตอนเราอยู่ตอนบ่าย
ใช่
2
ใช่ตอนนี้ต้องรอประมาณ5 โมงลูกค้าจะเยอะหน่อย
อ๋อ5 โมงลูกค้าเยอะหน่อยเนี่ย
ใช่เลิกงานมาไง
นี่ดูเซ็ตนะครับดูเซ็ต นี่ฮะ เป็นมาตรฐานนะครับผมนี่บัง
มันน้ำมันไงกันกระเด็น
น้ำมันไว้กันกระเด็นเห็นป่ะ
ใช่
นี่
อ้าวกูก็ผมเต็มที่นะ เออเดี๋ยวบอกไปให้ความร่วมมืออีกเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่
อันนี้ตลาดนี้มีวันไหนอะพี่นา
มีวันพุธวันเดียวครับ
อ๋อมีวันพุธวันเดียว
วันพุธวันเดียววัดดอกไม้
แล้วปกติพี่จะไปขายแถวไหนบ้าง
ก็วันศุกร์เจอกันที่วัดไผ่เงินวันศุกร์วันเดียว
ครับ
จ้าแล้วก็วันไหนอ่ะวันพรุ่งนี้วันพฤหัสก็สุขสวัสดิ์26
อ๋อสุขสวัสดิ์ 26
กับเดิน เดินเล่น
อ๋อเดินเล่น
ใช่แล้ววันอาทิตย์ก็ แฟดบางนากับแฟดสุขสวัสดิ์26
อ๋อโหตลาดใหญ่ๆนั่นเลยนะ
ใช่
เป็นตลาดอะไรบริษัทอะไรนะไอ้ CKKC อ่ะเดินเล่นนี่อยู่ตรงไหนเดินเล่นอยู่ตรงทัด
หน้าเดอะมอลล์ท่าพระไง
หน้าเดอะมอลล์ท่าพระ
ใช่
อ๋อของตาเล็ก
นั่น ใช่ของเจเล็ก
อ๋อของตาเล็กนะเห็นป่ะ
ใช่
อันนี้
ไปอุดหนุนกันได้นะ
แล้วก็ ไปอุดหนุนกันได้แล้วก็โปรโมทไว้ก่อน
ใช่อ่ะ ร้านส้มตำนะจ๊ะ
เอานี่มันร้านตำหน่อยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ขายดีค่ะ
วันนี้ลืมอะไรครับ
ลืมโคก
<laughs> ลืมอะไรฮะ
ลืมโคก
ลืมโคกเหรอไหนดูดิ นี่ให้ใครมานี่ให้คนนี้เอามาให้นะครับผมให้ผมเอามาให้วันนี้เราก็เอาโคกมาให้สีภรรยานะครับ
ตัวเองขอถุงขยะหน่อยได้ปะ
นี่ฮะ แล้วมีจะตำอะไรอีกไหมมีตำโชว์ไหม
ไม่มีค่ะยังไม่มีใครมา
โอ้โหไม่มีตำโชว์ซะแล้ว เนี่ยเขาจะมีอะไรนะผัดหมี่มีผัดหมี่นะพี่ นี่การจัดเซ
มาเลยไม่
ตนะจัดเซตเป็นอะไรนะ
เลย
นี่มีเมนูอะไรมาเรามาดูกันว่าเขามีเมนูอะไรบ้างครับนี่เมนู ปูปลาร้าตำป่าตำหมูยอ ตำกุ้งสดโอ้โหมีอ่ะโหดูคณะดูอย่างนี้ครับพี่ ขนาดแบบแผงเล็กๆนะ เขาขายอยู่สองอย่างนะก็มีต้มตำแล้วก็ ห่อหมก มีต้มตำกับห่อหมก นี่เป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับ เป็นเนื้อปลาโหระพา ใบ เนื้อปลากระหล่ำปีนะครับ เนื้อปลาใบยอ นี่เอามากี่ห่อครับเนี่ยวันนี้คุณพิสมัย
ค่ะ
100 ห่อเองเหรอฮะ
ค่ะ
110 กว่าห่อไม่ใช่เหรอ
มีคนสั่งไปแล้วค่ะ50 ห่อ ออเดอร์ไปแล้ว
เอามีออเดอร์ไปแล้วนะครับอันนี้ มาขายวันไหนบ้างครับผม
วันพุธวันเดียวค่ะ
วันพุธวันเดียวนะครับผม นี่เราอันนี้ก็นี่เป็นร้านปลานะครับ เราก็ present ซะหน่อยนานๆจะมา present ทีเฮ้ยปลาสบะเฮ้ยเอาปลาสบะให้ดูก่อนเนี่ย
ปลาดุกสงสารพี่ลนส่งปลา
อันนี้ตัวอะไรฮะ
ตาลนไม่อยู่โยกพี่ลนไปไหนโยก
ตาล้น
มีปลาดุก
มีปลาดุกครับอันนี้พี่ลนไปไหนฮะเดี๋ยวประกาศตามหาอยู่ในเฟซกันนะฮะ
ไม่รู้ราคา
เอาปลาดุกหน่อย นี่อันนี้ตัวใหญ่นะพี่นะ
ตัวเท่าไหร่
ใช่อันนี้ตัวใหญ่
เอาแล้วเว้ยโยกตัวเท่าไหร่วะ ไม่เห็นมีป้ายเลย
ปลาไม่มีฮะ
ไปไหนอะ
ตามหาพ่อค้าอยู่นะครับพ่อ <laughs> อันนี้มาแล้วครับผมมาแล้วครับพ่อค้ามาแล้วครับ
พ่อค้าไปซื้อข้าวเท่าไหร่พี่ลน
40 45 50โอ้ยโทษ นี่เป็นปลาเผา เอ้ยเป็นปลาเผานี่ปลาอะไรเนี่ยปลาเผาอันนี้ปลานิล ปลาทับทิมแน่เลยอันนี้ปลาทับทิมใช่ปะ ปลาทับทิม มีเยอะนะเดี๋ยวเราก็จะสั่งเอาเป็นปลาอะไรดีวะเป็นปลา นี้ดีกว่าปลาสบะดีกว่า เอาปลาสบะสักตัวหนึ่งพี่โดนเอาปลาสบะตัวหนึ่งนะ นี่ของผม ตัวหนึ่ง ผมตัวหนึ่ง มีไส้กินไส้มีไส้ป่ะมีไส้ อันนี้เป็นร้านขายเป็ดนะครับใส่เครื่องลงมีเครื่องลงข้างในด้วย
ใช่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
มีหมู
เป็นภาพอ่ะ
หัวหมู
เพราะมันใหม่พี่
แล้วก็ มีปีกนะจะพวกเครื่อง
มา ลงจากต้นมันก็มาให้เราเลย
เอาอะไรดีอะ เอาไส้มีไส้ป่ะ เอาสักหน่อยนะแข็งไง
เราค่อยเอาพี่หรือว่าไงเอากลับเราค่อยเอาใช่ป่ะหรือว่าไง
เอาไปเลยดีกว่าเนี่ย ไปเลยดีกว่า หรือว่าเอากลับก็ได้ขากลับดีกว่าขากลับ จัดไปเขากำลังถอนขนไก่ไอ้เป็ดอยู่นะ ครับ โอ้จังหวะนะ ไปเราไปตรงนี้วะนะหาเขาเข้าเหรอ
โดนโดนโดน โอ้โห
นี่จังบรรยากาศ
ผ่านคนใส่เนี้ย
นี่ตลาดวัดดอกไม้นะครับ ก็ส่วนมากจะเป็น ส่วนมากเนี่ยจะเป็นไอ้นี่พี่เป็นคนไทยที่มาขายนะไม่มีชาวต่างชาตินะที่เป็น ชาวต่างชาติมาขายมีแต่คนไทย นี่บรรยากาศ ดูบรรยากาศนะ ไป เราแค่นี้เรา ถ่ายให้เห็นบรรยากาศเฉยๆ ได้ไหม
รอปลาหมึกรอย่างปลาหมึก
รอย่างปลาหมึกอยู่ไหน อ๋อนี่ครับเฮ้ยนี่ร้านข้างในอยู่ปลาหมึกมีปลาหมึกอยู่นะครับผม
พ่อไม่ได้อยู่กับแม่เราลงคนละตลาด
นี่ เห็นป่ะสวยๆงามๆปลาหมึก
062
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดตลาดวัดดอกไม้พระราม3
062
33นะครับ ตันนะเขาก็จัด น่ากินน่ารับประทานอยู่ วันนี้ก็ พี่เขาขายวันพุธวันเดียวนะเพราะว่าตลาดนี้มีวันพุธวันเดียว
ใช่จ้ะ
นี่เขาก็ใส่เป็นแก้วนะจะได้แบบน้ำจิ้มจะได้ไม่หล่นลงไป
จ้ะ
ของใครครับเนี่ยอันเนี้ย
ของพี่ร้านส้มตำ
อ๋อไม่ใช่ของใครเลยอื่นไกลเองก็ของผมนี่เองนะครับ
เอาค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยจ่ายเงินยังเท่าไหร่พี่
จ่ายแล้วค่ะ 100พอดี
อ๋อ
ไม้ละ 10 บาท
100 เราก็จัดมา10
จ้ะ
ไม้
จ้ะ
อันนี้จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ย
ไอเป็นคางมันนะคะคางกับเนื้อจ้ะอร่อยนะไม่เหนียว
อ๋อเป็นคาง อ๋อพี่ก็หั่นเป็นชิ้นๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คางส่วนมากก็เป็นแบบตัวใหญ่ๆแล้วเขาก็จะมาทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ จ้ะ
แบบมีน้ำตรงน้ำจิ้มอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกจ้ะ
อ๋อเป็นไข่ปลาหมึก
ใช่
นี่ครับเป็น ใหญ่ๆเลยนะเป็นไม้เก็บแบบนี้เขาก็กินง่ายๆเด็กๆก็ชอบนะ
จ้ะ
นี่ครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราลองชิมดิอร่อยไหมอ๋อพี่เขาจะไม่ได้ใส่น้ำจิ้มมาให้
เอาจ้ะจ้ะพี่เขาบอกว่าให้แยกน้ำจิ้ม
ใช่ผมจะไปกินที่บ้านไง
จ้ะจ้ะ
แหมเอาวะกินที่บ้านดีกว่า เราก็ได้แล้วนะครับ 2-3 อย่าง จัดไป โอเค งั้นเอาแค่นี้ เอาอะไรไหมบอย กินอะไรไหม บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ครับ โอเคจัดไปใหญ่เสียแค่นี้แหละ